นี้มันตั้งชื่อแล้วมันกดอักขระพิเศษไม่ได้แล้วเหรอพี่ เซ็งเลยซื้อมาแล้ว
อักขระตัวไหนครับตัวที่พี่ใช้ ตัวตัวที่พี่ใช้เหรอ
ที่อันนี้ผมอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ไม่ไม่จะเอาไอ้ตัวขีดอะ
ไม่ได้ตัวคิว
ฝั่งนี้ผมตรงกลางใช่ไหม ที่มันยิงแฮกมาจากรถถัง ช็อตยิง
ห้องไม้ห้องไม้ขึ้นแล้ว
หนึ่งตัวครับพี่ออฟ
สองประมาณ
Headshot.
อุ้ยอุ้ยผมบัก โดนอะไรไม่รู้พี่
Bomb has been planted.
มันมันเจาะห้องแอล
อยู่ตรงยาว มียาวไอ้ตรงที่สูง มีอีกตัวหนึ่ง
หน้าห้องไม้ซ้าย
เมื่อกี้ผมบักโดนอะไรยิงโดนอะไรไม่รู้พี่
โอ้
จากร้อยกลายเป็นยี่สิบสี่
Bomb defused.
บักระเบิดป่ะ
ไอ้ระเบิดมันเฟี้ยงมาผมวิ่งหนีไปแล้ว
Mission success.
แล้วเดินกลับมาก็พึบ
All right, let's move out.
มันเจาะแอลพี่ ไม่ไม่ยิงโต้กันอยู่ครับ ห้องแอลบุกแล้ว ตัวหนึ่งครับขึ้นมา
ไอ้ตรงลงห้องไม้มาหนึ่งครับ
เฮ้ย ทะลุปะ ทะลุลัง
มันมันยัง
Okay, let's go.
ขนาด ไอ้มันยิงตายแล้วมันยังยิงได้ต่อ
ยิงแฮกออกมาหรือว่ามันโปรทะลุหรือไงพี่
เมื่อกี้ขนาดจบแล้วมันยังยิงต่อได้อยู่เลย แบบนั้น ก็ตายผมขึ้นได้ไหมเมื่อกี้ผมก็โดนหลอย
น่าจะชัดแล้ว
จอผมขึ้นนะเมื่อกี้ผมโดนหลอย แม่งโดดออกมาขวาใส่เลย กูกลางหนึ่ง
Protection.
ให้มันกระโดดมามัน
มันย้อนมาจากยาวแล้วมันหลอยไม่ยิงเลยเหมือน
กระโดดมาหันขวาใส่ผมเลยอะ
Okay, let's go.
ผมก็ไม่ดีเหมือนกัน
เออวันนี้เน็ตเป็นไรไม่รู้พี่เด้งหลุดเด้งหลุดตลอดเลย
ให้เน็ตผมด้วยก่อนหน้านี้เพิ่งนี่ ยอดเอเอเข้าครับ ตัวเกียร์ เข้าอีกตัวแล้วครับ ยอบเอครับเอครับ
ยาวป่วน
ผมครับ รับหลัง ใช่ ดูกลางเหมือนเดิมนะ ไหนครับพี่ก๊อตตัวท้ายแล้ว
ยาวยาวครับ
Okay, let's go.
ขึ้นบีนะครับตัวหนึ่งผมซ้ายนะ
ยาวหนึ่งครับ บียาวหนึ่ง พี่อ๊อฟหลัง
Headshot.
โคตรโหดเลย
Okay, let's go.
เออมันปาระเบิดโคตรแม่นอ่ะยืนอยู่มันปาขึ้นมาพี่
กลางหนึ่งกลางหนึ่งครับ พี่ตีอยู่ในเอครับไม่ได้ดัน แต่อยู่เอลึก
ต้อง L เราจะขึ้นหนึ่ง
เมื่อกี้ที่วางครับเห็น พี่ป่ะ
ใช่ใช่
เข้าบีแล้วครับ
Bomb has been planted.
วางบี บีสองที่เหลือน่าจะหลังกลาง
ที่วาง B
ที่วางบีกับไอ้ตรงสองยาว สองยาว หลุมเอ้ยเนี่ยตรงวาง มันก้มอยู่ ลงไปแล้ว ซ้ายมือครับ
Helmet protection. Okay, let's go.
น่าจะมาเพราะระเบิด โดดลงมาหนึ่งครับ ดูรถถังที่มันยิงแฮกมา ตัวท้ายรถถัง แฮกมาผมเห็นตัวมันด้วย ล้อมรวบเลยไหมพี่
ตัวมันวับวับอ่ะพี่เหมือนเน็ตไม่ดีอย่างเงี้ย
เอผม เอผมขึ้นขึ้นมาพี่
Okay, let's go.
หาอะไร เอ็ม
เสียงมันยิงถัง มีกี่ตัวครับ เอล จอบร่อนกันไหมพี่
บีบีบุกอะ
ร่อนไหมครับร่อนไหม
Bomb has been planted.
ถ้าจะวางบี ซ้ายมือ
โอ้ย ไม่ตาย
Okay, let's go.
เสียงมาแล้วตีห้องแอล ยิงมาก่อนเลยแม่ง
เอาพี่เอเอไม่มีคนดู
เกียร์ ไปเอ
แล้วผมอะไอบีเหรอ โดน
Bomb has been planted.
ขวา
Red team win.
ออกมาจากตรงไหนอะพี่ เอาไงพี่